พี่เอาอะไรติดอ่ะ
ไม่รู้ โทรศัพท์ไง เคยมีเปล่าโทรศัพท์อ่ะ
ไม่หรอวะ บ๊ายบาย
อุ้ยเชฟเราเห็นหน้าคนนี้ TikTok เขา report นะ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย
โดนปิดช่องเลยนะ
โผล่หน้ามาคนละ
นะ ไอโฟนเชฟบอก
ไอโฟน 20
โหแม่งดีจัด
หลัง
ไอโฟนพี่ตู่พี่ตู่ไอโฟน
นี่
ไม่ได้เสร็จ
เนี่ยไอโฟน20
กล้องโคตรลาว
ไม่เมื่อกี้ไม่ติดตอนเมื่อกี้อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
เออตอนกำลังพูดไม่ติด
นี่เอาโทษไป MagSafe อ่ะทำไมอ่ะ
ก็ ชาร์จแบตอยู่ไง
แบบนี้เขาเรียก Android ค่ะ
ไอ้พวกเออ Android เนาะ
ไอโฟน11ก็นับเป็น Android นะ
มันเก่าแล้วเครื่อง 2000นี้
เออ หนูใช้ตั้งแต่หนูอยู่ปวชหนึ่งอ่ะป11อ่ะ
เดี๋ยวถ้าวันจะเปลี่ยนเป็นไอโฟน20ให้ดู
เออ เออเอาเหอะ
เครื่องละ150,000 ไอโฟน20ของเชฟมิกนี่ยังกระจอกไปเลยแค่16
โอ้ย
ซื้อก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเจอ 20
เออ
รถก็บอกจะซื้อยังไม่ซื้อ
เดี๋ยวเจอ20
ใครๆก็พูดได้
นี่เดี๋ยวสองสามวันนี้ก็ฉี่เที่ยวผมแม่งเลย
ลำละ
ดีว่ะ
เสีย
เออ
เที่ยวผม
ผีมันจริง
มันเรียกว่าโหมดภาพยนตร์น่ะเหรอ
บวชธรรมดา นี่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
เออ จริงเหรอ
มีจริงเปล่ามีเงินซื้อจริงเปล่าให้ยืมไหม
จริง นี่ธรรมดาเลย ใส
ให้ยืมเงินไหม
เหมือนโหมดภาพยนตร์
เอาไหม
เขาจองเรียบร้อยแล้วก่อนหลัง
อะไรพกขวดน้ำมาทำอะไร
ใส
แล้วบอกแล้วหูแล้วบอกจะซื้อสด อื้อหือ ไปใส่ไข่
ลงเลยนะ
นะ
คลิปนี้ลงเลยนะ
คลิปนี้ลงเลย
อันนี้ไงบอกคนอื่นเขาว่าจะ
ติด
มีนะ
นี่มันรันยังเนี่ย
ดันแล้ว
สวัสดีคนดูสองคน
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
คอนเทนต์ตัดต่ออะไรก็ได้ให้ผมรอ
โอ้ยาก
นี่ถ้ามันหล่นลงมาในหม้อเนี่ยคือจบเลยนะ
อันนี้ ลองให้มันไปอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วมันกันน้ำร้อนก่อน
เนี่ยถ้ามันหล่นลงมาคือจบเลยนะจบชะตากรรมไอ้
ก๋วยเตี๋ยวว่าก็หารกันหมดแล้วแวกนั้นนะ
แล้วใครอยู่ตรงนั้นตักน้ำมา
ไม่หารไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง มันคืออะไรวัสดุกระจกเหรอ
ใช่ ทุกอย่างที่
เท่าไหร่
ทาง
599แล้วนี้ก็ต้องซื้อตัวเคสอีกเลย เคสเท่าไหร่เลย
เท่าไหร่
มีเคสตัวติด
เป็นตัวดูด
จะดู มันติดรถ ร้อนตู้เย็นน้ำ
แล้วมันดูดน้ำก๋วยเตี๋ยวไหมครับเชฟ
หม้อก๋วยเตี๋ยวไม่ดูด
น้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อันนี้มันดูดที่มันตกใจ
เอาลงด้วยนะลงด้วยนะ
แบบนี้ มุมแบบนี้ไม่มีใครเคยยืนหลายให้เราได้นะ นี่อย่างนี้ไม่มีใครสามารถยืน
ตัวไหนเนี่ย
เออหอย
จะได้หลายมุมมองมาก
ลงด้วยนะทีมนึง ออเดอร์มาใหม่ครับโต๊ะสองครับ แซลมอนไข่ปลาครับสาม
ไข่ปลาหมดครับ
ปลาหมด หนึ่งปูนิ่มครับ
อย่างนี้นิ่มนะ อย่างนี้นิ่มพี่
นี่อะไร
ไม่ไหนนิ่ม
ใส่ทุกตัว
ครึ่งตัวพี่อีนิ่ม
สาม cheese board
นี่เลยพี่ ครัว
สาม cheese board
เดี๋ยวผมคิดก่อน ไป
เอา tenderloin ลงให้หน่อย
เท่าไหร่
หนึ่ง
ไม่ได้ก็มันสั่งให้มันเดียวยังไม่ตีนะ
พี่โอถามคีย์บอร์ดไปแล้วนะ ถามคีย์บอร์ดน้องเอาไปแล้ว
โต๊ะสอง เหลือสามแซลมอนบอกไข่ปลาหมดนะ
พี่พูดอะไรนะ
โต๊ะสอง ไข่ปลาหมดนะบอกเขาด้วย
พี่ขอจาน จานซ้ายมือพี่
เหลือแต่แซลมอน
แซลมอนครับ
ออเดอร์มาใหม่โต๊ะ26ครับ tenderloin หนึ่ง ออเดอร์มาใหม่โต๊ะ90หนึ่งนิกิริหนึ่งซาซิมิหนึ่งด้งครับหนึ่ง cheese board หนึ่งขาปูครับ หนึ่ง tenderloin ครับหนึ่งข้าวซอยครับ
เรียนมาเป็นสอง
ครับผม
ดูด้งครับ
แซลมอนโต๊ะสองนะ
อะไรได้ไหม
cheese board หนึ่งขาปูหนึ่ง
แค่อะไรเนี่ย
โต๊ะ90
นี่นะนี่นะ
เจอ
ใช่ครับโต๊ะ90ครับ
อย่าโดนตัวผมนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
อย่าโดนนะ
โอ้ คุยกันลานจอดดีกว่าปะ
นี่โดนตัวก็ไม่ได้เลยนะ
เออโหดมากเลยพี่ว่า อะไรจะกินไหม
ออเดอร์มาใหม่โต๊ะ F นะครับสี่กุ้งย่างครับ70
ของ F4 เนี่ย
70อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เกิน
เป็นบินกับรถไฟไง
ไม่ต้องมาเลย
16แล้วเหรอ
ไปสี่ตรงหน้าไปไหนก็ไป
ไป
ล้างห้อง ไปสี่ตรงหน้า
โต๊ะไหนโต๊ะไหน
ไปไหนก็ไป
โต๊ะไหน
สี่ทุ่มแล้ว
ห้ามไปบอกมาว่าโต๊ะไหน
น่ะทูไฟทูไฟ
โต๊ะเอ็กค่ะโคตรมั่วเลย
ปวดหัว โอ๊ยปวดขาแล้วนั่งเจอเท้าสั่นแล้วก็เก้าอี้
ติดเหรอวะ
มีไข่ก็มีนะ
นี่มันรันยังเนี่ย
กันแล้ว
สวัสดีคนดูสองคน
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
คอนเทนต์มัน ตัดต่ออะไรก็ได้ให้ผมรอ
โอ้ยาก
นี่ถ้ามันหล่นลงมาในหม้อเนี่ยคือจบเลยนะ
อันนี้ ลองให้มันไปอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วมันกันน้ำร้อนก่อน
เนี่ยถ้ามันหล่นลงมาคือจบเลยนะจบชะตากรรมไอโฟน16เลย
กันน้ำก๋วยเตี๋ยวว่าก็หารกันอยู่แล้วแวกนั้นนะ
นะใครอยู่ตรงนั้นตักน้ำ
ไม่หนาไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง
มันคืออะไรวัสดุกระจก
ใช่ ทุกอย่างที่มันติด
เท่าไหร่
599
599แล้วนี้ก็ต้องซื้อตัวเคสอีกเหรอ
ได้
เคสเท่าไหร่
เท่าไหร่
มีเคสตัวติด
เป็นตัวดูด
จะดู มันติดรถยนต์ตู้เย็นน้ำ
แล้วมันดูดน้ำก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
หม้อก๋วยเตี๋ยวไม่ดู
น้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อันนี้มันดูดที่มันตกไป
เอาไม่ได้
แบบนี้ แบบนี้ไม่มีใครเคยยืนหาให้เราได้ นี่อย่างนี้ไม่มีใครสามารถที่จะ
ตัวไหนเนี่ย
ไม่หวยดูติดป่ะ